สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ แดดแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาหาเจ๊อำมาลาเพิ่น เพิ่นโทรหาแต่เช้า แต่เช้า เฮ็ดกินก็ยังบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดกินสู่พ่อกิน เพิ่นโทรหาอยากให้พาไป ไปเลาะ ไปหาสามีเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเมืองพีน เพิ่นบ่ฮู้ทางไป ก็เลยอยากให้ผู้ข้าพาไป ก็เลยสิได้พาเพิ่นไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันว่าพวกเพิ่นแล้วแล้วบ่ เกียมพร้อมแล้วบ่ แต่งหน้าแล้วแล้วบ่ เนาะ สิไปไส สบายดี
สบายดีจ้ะพี่น้อง ติดตามติดชีวิตอำมาลามื้อนี้
เราสิไปนำเจ้เพิ่นแม่นบ่นี่กะ
แม่น
สาวลอยก็สิไปพี่น้อง
ข้อยก็สิไปเนาะ
ไป ไป ติดตามไปนำกันพี่น้อง นำเจ้เพิ่นไป เจ้เพิ่นแล้วล่ะบ่น้อ จะมานั่ง
มาและกะวุ่นวายกับเครื่องสำอางน่ะ จักไปไว้อยู่ไส
สบายดี แล้วล่ะบ่แต่งโตนะ
ยัง
บ่แล้ว เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
เจ๊
ยังทานลูกสะใภ้อยู่นี่น่ะ
สิไปไสก็มื้อนี้นะ สิไปไส
ว่าไปขึ้นเฮือนย่า
เอาลูกสะใภ้ไปขึ้นเฮือนย่า
เอาไผไปยามย่าพี่น้อง หรือว่า
ไปขึ้นเฮือนว่าไปยาม
เออ ไปขึ้นเฮือน เอาไผไปขึ้นเฮือนพี่น้อง เอาเขามาแต่งแล้วซะบ่จังไปขึ้นเฮือน
อ้าว เขาแต่งกันไปแฮง เขาเซิงกันไปแฮง เขาไปขึ้นเฮือนเท่านั้นแหล้ว
เซิงนะปกติ อันนั้นเรื่องเซิงอะ เขามาได้มาขอ
งัวมานั่งหางมาเท่าก็ขาแม่แล้ว งัวสู้เขาก็กำลังเตรียมสิขางัวสู้อยู่
รุ่นนี้ต้องเอาไผไปขึ้นโลด เขาบ่ขอก็ขึ้นแม่นบ่
ไปขึ้นโลดขางัว
เนาะ รุ่นใหม่พอแฮงแล้วสิถ้าเขามาขอนี่บ่ได้เด้เนาะ
บ่ เวลาอำมาลาต้องไปขอเอง เอา งัวนางกะซื้อไว้พอแฮงแหละตัวหนึ่ง
ไผซื้อ เพิ่นเองแม่นบ่
งัวสู้เฮ้ย
<laughs> เอางัวไปสู่พี่น้อง
ประเพณีบ้านเฮาก็เอางัวไปสู่ แต่ว่า
ปกติผู้ชายได้เอามาไปสู่
บ่เลย นางไปสู่เอง นางว่าบ่ได้ซ้อนะ
เอา
นางก็ไปสู่เอง
แนวนี้ก็ได้เหรอ
บ่นะว่า ขึ้นอยู่แต่ว่าย่านางน่ะสิคิดค่าดองลูกชายแพงบ่ ฉันน่ะสิเป็นหมอสื่อ
โอ้ เจ๊พอลล่ากับเจ๊เจี๊ยบนี่เป็นญาติฝ่ายหญิงเนาะ ตัวแทนซะ ว่าซั่นซะ เฒ่าแก่ฝ่ายหญิง
เพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวคือเฒ่าแท้
โอ้ย เจ้าสาวก็เฒ่าเว้ย เดี๋ยวเด็กน้อยมันก็บ่คู่กันแต่ว่า
หมอสื่อมันยังน้อยๆ อยู่ เพื่อนเจ้าสาวมันเฒ่าแล้ว
เอาเจ็บท้อง เอาหมอสื่อซะเป็นเพื่อนเจ้าสาว เอาให้อันนั้น
เปลี่ยนเอาหมอสื่อเป็นเจ้าสาว
ให้ผู้นั้นน่ะเป็นหมอสื่อ
ฉันเป็นอันเฒ่าแก่ซะสั่น
เออ ให้เป็นญาติฝ่ายหญิง ให้เฒ่าแก่ซะ ตัวแทนนั่น ตัวแทนคุณแม่ คุณแม่มาบ่ได้มันไกล ก็ว่าจังซี่ เด้ เจ้าสาว
บอกสิยากนะ อันนี้นะคือหมู่แม่ข่อย เป็นตัวแทนแม่ข่อย ข้าเจ้าจะกลัวแม่ข่อยเฒ่าส่ำใด เจ้าก็เบิ่ง
เจ้าก็เบิ่งหมู่ข่อย เบิ่งหมู่แม่ข่อยดีบ่
สูข้างล่างเห็นปากแล้วกูยังงามยังต้องอยู่
เออ สวยปานนี้เนาะ
เคยเป็นผัวนักบินเด้เนาะ
เออ แนวนั้นบ่
มาดามนะ ตอนแรกเป็นมาดาม ทุกวันนี้หมาดำจ้า
ทีแรกได้เป็นภรรยาสจ๊วตเนาะ
ว่าสิคือได้ขึ้นเครื่องบินมาได้ขึ้นชับโต๊ะก่อน
มาขี่รถไถคือเก่ามันวะ
ยังบ่ได้เห็นล้อมันเลย
ยังบ่ได้เห็นตีนยนต์เนาะ เว้ามาเลยอยากสูนเสียดายแทนเด้ เดี๋ยวสิได้เป็นคุณนายสจ๊วต เพราะว่า เป็นอะไรคือเปลี่ยนใจ สัมภาษณ์เจ๊เจี๊ยบก่อน
ที่นะวางแผนสิไปเฮียนขับรถกันแล้วสิออกรถ
เออ เนาะ
ก็ตัวตีนที่รถมัน
อ้าว โอ้ย อุกอ่างไทย
เออ สิไปเฮียนขับรถนะ สิไปพร้อมกันแล้วสิไปนำกัน สิออกข้างแม่นะเว้ย
เออ เพราะว่าบ่เลือกเขาเนาะ
เออ ก็ตีถีบลง
เขาถิ่มบ่หรือถิ่มเขานี่
นางถิ่มเขาเลิกบ่คะ
เออ เลิกได้เนี่ยนี่ เฮาต้องถิ่มเขาก่อน คันฮู้ว่าเขาสิถิ่มเฮา
เออ เขาก็ต้องถิ่มเขาก่อนค่ะ ไม่ให้เขาถิ่มเขาบ่ได้นะคะ เสียชื่อเลย
แบบเจ๊อำมาลาเขาบ่มาขอก็ไปขอเขาก่อนโลด เอาไพ่ไปส่งโลด
เออ
มื้อนี้เอาไพ่ไปส่งย่าอยู่เมืองพีน เมืองเซฟ เมืองพีนพุ้นเด้อพี่น้อง อยู่บ้านหยังเกาะ บ้านหยังบ้านผัวเจ้านะ บ้านปะเลาะ ฟังแต่ชื่อบ้านก็ฮู้แล้วพี่น้อง
นาคะเนาะ
นาคะเนาะว่ะ นาคะเนาะเมืองพีนเด้อพี่น้อง กายเซทะหมวกไปหน่อยหนึ่งก็ฮอด ระยะทางก็จากบ้านนี่ไปก็จะประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรพี่น้อง บ่ได้ใกล้ๆเด้อ คันบ่ฮักบ่อันคิดฮอดแท้ๆนี่นางก็คือสิบ่ไปดอกพี่น้อง คือสิบ่อ่อนอัวเอาหมู่ไปดอก หมู่แต่ละคนก็เบิ่งสภาพก็คือบ่พร้อมปานใด
ก็บ่ได้อยากพร้อมได
อยาก
คืนบ่ได้
เจ็บแขนก็สิให้
เออ
ไปก็บ่ได้ว่าซั่น
เออ
เออ เจ็บพอละก็เจ็บแขน
ไปบ่ได้ โทรกว่าแต่เช้า
คือบ่ได้เป่าหมอสองมื้อเนี่ยหมู่ไปหาผัว
โทรกว่าไม่เคยไปมันเป็นแน่นอนวางแผนนะ
เออ ข้อยก็เฮ็ดกินสู่พ่อกินก็ยังบ่แล้ว มาแม่ มาแม่ว่า เออ ไปมื้อนี้ได้
นางก็ฮู้แล้วว่าฉันสิบ่ไปนะ
หากนางว่าเมื่อวานนี่ว่าวันที่ 11 จั่งไป เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ได้เตรียมพร้อมบ่ได้หยังแล้ว เออ ก็กำลังว่าสิไปซื้อ
ข้อความเข้ามาอยู่
หาก็ไปซื้อหมูมา ว่าสิไปเฮ็ดของกินลงวัด ซื้อหมู ซื้อไข่มดแดง ซื้อหยังมา ก็เลยฮ้างเลยซะ ยาคูก็ถ่าบ่ได้ <laughs> ไปให้เพิ่นก่อน นางนี่ของหลายกว่า
ก็ต้องไปเลย เพิ่นนั่นแหละว่าเว้านั่นว่าอะไร
เอาก็เว้าอยู่ว่าสิพา
ไปนี่สิไก่นี่นี่สิพาไป โอ้ย ได้โอกาส
ได้โอกาสคำเว้าคำเดียวนะกะ ห้องยั่วเพิ่นไว้เด้ซะ ห้องเพิ่นอยากไปอันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อยากไปตอนใดกะ เออ สิพาไปดอก ว่าไปมื้อใดก็ไป ไปรถใหญ่ซะ อยากขี่รถจักรไป
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่มื้อขึ้นสวรรค์ ผู้อยากให้ขี่รถจักรไป
เลยไปสวรรค์
มันบอกว่ามันไกลคือสวรรค์
เออ มันบ่แม่นเซโน ข้อยก็ว่ามันบ่ได้ไกล
เมืองวิลาผู้
เออ เห็นแล้วล่ะว่าความฮักมันอยู่ไส
สิเก่งเด้อ ขี่รถจักรไปก็สิยอม ก็สินอนกราบไหว้เด้อ
ก็มืดคือกันเนาะ ดันด้นไกลปานนี้ก็ดันด้นมาหาฉัน
ฉันก็ดันด้นไปหาเขาคือกันนั่นแหละ หรือว่า
หอยสั่งไปใจสั่งลุยเขาว่า
นางก็หาโอกาส แบบว่าหมู่บ่พร้อมนางก็ปล่อยเอาจนได้ค่ะ
<laughs> ถ้าอีนี่หมู่บ่ได้พร้อมบ่
บ่ บ่ได้พร้อมทุกคน
เอ้า คือว่าแนวนั้น
ผู้ใดก็เพลียได้เนาะ เขาก็แล้วงานเฮ้ย
เออ หาก็แล้วงานไปแห่เมื่อวานนี่ก็แดดแท้แดดว่า
แดดแท้แดดว่า ฮอดก็ฮอดแท้ฮอดว่าเนาะ
เจ๊พลาเพิ่นเจ็บแขนก็ได้จมแขนเต้นอยู่
เพลียมันก็คือบ่มี
อีซีมันจะไปบ่ได้บ่ เจซีเป็นอะไร เจซีฮะ
นางมีงานแน่ เพราะว่าใกล้บุญนางแน่
บุญหยัง นางเฮ็ดบุญบ่ เอามื้อใดบุญบ้านคึมนะ
17 นี่เด้
หลังปีใหม่เนาะ
อ้าว หล่อนมันเป็นดาราดังเลย ไผเชิญนาง นางแบบมื้อหนึ่งสองสามงานแต่นางสีนั่น ไม่ใช่เทื่อนานๆ เทื่อ
อ้าว เอา ขนาด FC ขายหมากกันแงวหมากไผ่อยู่อันตลาดดง ฮู้แต่เจ๊พอลล่ากับเจ๊เจี๊ยบ เจ๊ซี เจ๊อำมาลาว่าบ่ฮู้
แม่ซื้อกันหมากไผ่
เออ
แม่
เออ
มาหน่อยหนึ่ง ก็เห็นแค่เบิกคงจะเจ๊พอลล่า เจ๊ซี เจ๊
เออ เจ๊พอลล่าดังกว่าเด้อพอลล่าเอ้ย เจ้าต้องภูมิใจเด้อ เออ
นั่นเห็นบอก
นั่นเนาะ เห็นว่ากันเนาะ เออ อย่าไปว่าเด้อเนาะ
บ่ว่าเด้อ
บัดเจ๊อำมาลาไปบ่ฮู้บ่ เจ๊อำมาลาถาม บ่ เขาว่าบ่ได้ฮู้
มื้อไปถ้ำพระเด้ มื้อไปคือถ้ำพระไป เออ FC แล่นบ่จับมือฉันก็ อันเจ๊พอลล่า อันเจ๊อำมาลาบ่จัก บ่จัก
นะ เออ
อันนี้ก็บ่ฮู้จักนะ อันอำมาลาบ่พอแล้วล่ะบ่ฮู้จัก
แน่
ดูสิว่าใครเป็น
ก็ฮู้อยู่ ก็มันก็มีที่พระที่จั่วอยู่เด้เนาะ
หน้าวงไงวะ โอ้ย จะกระเงือดเนาะ
โอ้ย
ว่าแล้วหัวหน้าวงก็มันเป็นชีวิตที่ดังเขาไปเจอกูหน้าเฮ้ย
วงหยังเกาะ แสงหุนหุน หุนหุนสยองศิลป์ พี่น้องหมู่บ้านเนี่ยออกแสดง ไลฟ์สดช่วยกัน การกุศล
โอ้ย เกือบตายค่ะ
ได้ยอด
แสดงช่วงมันบ่ายไปใช่ได้
ได้ยอดเท่าใดสำวันทำบุญ
20,000 ปลาย
20,000 กว่านึงได้ ตกได้ยอดวันยอดตกอีหลี เพราะว่าปกติจุเฮาไลฟ์นั่นสิได้หลายกว่าหั้นอยู่ เพราะว่าอันนี้มันไลฟ์แต่เช้าโพด
ปกติซุมเจ้าไลฟ์กลางคืนน่ะได้เนาะ
ว่าพวกฉันส่วนมากพวกฉันสิได้ช่วงบ่ายไปอย่างนี้ เออ
เกียมเครื่องเกียมของสิไปอยู่เป็นเดือนพู้นบ่ คือว่าถงสองถงสามถง หรือว่าแนวใด
อย่างน้อยก็สามคืนนะ
เอาพาสิไปหาพี่
อันนี้อย่าบอก
เด้อว่าได้
เจ้าน้องแล้วสิไล่หนี อ้ายสิตีและขาดังน้อง สิไว้ทาง
ไปได้ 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 โอ้
สั่งบ่คิดเบิ่งค่ะ
โอ้ย โศกเด้ สมาธิ
เจ้าหักโคตรถนอมกันเด้
ถือหวานจอดไปบ้านจอด
เจ๊ปลาก็ถือหวานไปนำ
เป็นคอนเทนต์เด้อ
กับผู้สิถ่ายก็ฮอดนะ ทางไพ่ทางนี้
เอ๊ะ
สิบ่แตก
โอ้ย เกียมตัวพี่น้อง เกียมตัวเดินทางนี่
โดยการสาดน้ำหรือว่าสิขางัวขานะคะ
สิไปแล้วพี่น้อง
พ่อและแม่ทั้งหลาย
ไปค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีครับ
พร้อมเดินทางแล้วพี่น้อง พร้อมเดินทาง สาวลอยก็แต่งตัวอย่างงามมื้อนี้ สิไปเที่ยวต่างเมืองแต่งตัวซะสวย
ชีวิตอำมาลามื้อนี้
ตามติดเกาะชีวิตกระเทยเฒ่า
องครักษ์ก็นั่นคือหลานสาว
สิไปลงหลุมใดก็ตามไป
ไปส่งซื่อแล้วอย่าไปลงน้ำหลุมนะ
โดยพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อว่าสิไปฮอดไสกันแท้ ไปฮอดบ้านบ่าวเป้บ่หรือกายบ้านบ่าวเป้เนาะ
จ้า ยังบ่ทัน
โดย
จุดมุ่งหมายปลายทางค่ะ
ยังไปเรื่อยๆ
พวกพีตัวนี้ไปแล้วบ่จักทางกลับนะคะ
ไปแบบไก่งวงพี่น้อง โดยสบายดี
สบายดีจ้า ไป
กดแชร์ได้เป็นยังไง
เออเนาะ กูแค้นเดียวถือของ
<laughs> มาลุงพุงพั่วเนาะ